วันนี้เพิ่งมีผ้าฝ้ายนะคะ มีลูกค้าถามมาเยอะว่าอยากได้ผ้าฝ้ายที่ไม่มีสีอื่นมาทอนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝ้ายลายลายมีลายในตัวนะคะ มีลายในตัวนะ สวยมากๆค่ะอ่าที่เป็นรอยยับก็คือเป็นรอยพับผ้านะคะ รอยพับนะ ไม่ใช่เป็นลายผ้านะ เห็นไหมคะ ลายมันจะมีลายอยู่ในตัวนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาสามร้อยมีผ้าตัดเสื้อด้วยนะคะ ผ้าตัดเสื้อราคาสามร้อยนะคะ แล้วก็ผ้าตัดผ้าถุงนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท ชุดหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบนะคะ แล้วดูลายค่ะ ใครที่อยากได้ผ้าฝ้ายใส่สบายๆนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็อ่าเป็นใส่ไปงานสีดำนะ แล้วไม่อยากได้สีอื่นมาปนนะ ผ้าตัวนี้สวยมากๆเลย มันจะมีเป็นลายในตัว มีเชิงด้านล่างนะ มีเชิงด้านล่างนะคะ อ่า แต่สามารถซื้อแยกชิ้นได้นะคะ ผ้าถุงสามร้อยผ้าไอ้ผ้าถุงสามร้อยห้าสิบผ้าตัดเสื้อสามร้อยนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้อย่าลืมดู อี พี ที่หัวมุมบนนะคะ หัวมุมบน อ่า ตรงนี้นะคะ แดงๆนะ จะได้ผ้าตรงที่เราต้องการนะคะขอบคุณค่ะ